เกิดเหตุการณ์ใหญ่ในวงการเกมที่มีกลุ่มรับจ้างปั๊มแรงค์ทำให้วงการเกมต้องสั่นสะเทือนถึงกับมีการแบน ไอ ดี นับแสน
ถ้ามีคนจ้างมึงปั๊มแรง มึงทำปะ
เอาดิพี่แค่เล่นเกมแล้วยังได้ตังค์อีกโคตรคุ้มอ่ะ
กูขอดูก่อนว่ามึงเก่งจริงหรือเปล่า
ปั๊มแรงแม่งผิดนะเว้ย
กฎหมายหรือว่า
ผิดกฎเกมไหมพี่ มันไม่ดีไม่ใช่
ต้องให้คำตอบกูวันนี้ก็ได้ กลับไปคิดด้วย
ปั๊มแรงนี่ต้องทำไงพี่
รีบฟาร์มรีบฆ่าคนมาเอาแต้มคิวเข้าใจปะ
ถ้ามึงรู้ว่าตอนไหนไม่ชนะให้รีบเริ่มตาใหม่ทันทีเลย โดยปกติลูกค้าของเราคือคนที่อยากได้แรงสูงๆแม่งจะติดต่อเข้ามาในเพจแล้วเว้ย เรามีสี่คนเล่นเดือนหนึ่งได้คนละห้าหมื่นถูกไหมมึงคิดดูถ้าเกิดเรามี ห้าสิบคนเนี่ย ได้เดือนเท่าไหร่
ถ้าเราส่งงานลูกค้าจนครบหมดแล้วเราจะหาลูกค้าจากไหนเพิ่ม
สิ่งที่เขาได้จากเราอ่ะมันไม่ใช่แค่แรงแต่มันคือการที่ทำให้เขาได้สัมผัสตำแหน่งที่มันสูงกว่าจุดที่เขาควรจะอยู่ แล้วคนเราพอมันได้ขึ้นที่สูงเมื่อไหร่ไม่มีใครอยากลงต่ำหรอก
เอาแรงคอนภายในสี่วันไหวปะ
ถ้ามันจ่ายสองเท่าไหวรับมาเลย
ที่มียังทำไม่ทันเลยพี่
มันต้องเสร็จ
บรรยากาศทำงานตอนนี้มันไม่สนุกเลยเนาะ
แล้วถ้ามึงเห็นแก่ตัวแบบนี้ต่อไปอ่ะพวกเราแม่งเจ๊งแน่เลย
สองแสนพี่หายผมได้ไหม
กูหาให้มึงได้ แต่มึงมีปัญญาทำหรือเปล่า กูไม่สนหรอกมึงเอาเงินไปทำอะไรมึงเอามาคืนกูให้ครบก็พอ
โหมันไม่หยุดง่ายๆหรอกยูก็รู้แล้วนี่ว่ามันเป็นคนยังไง
มึงจะไปไหน
ไม่ต้องเสือกไอ้สัส
มึงเห็นไหมมึงทำเหี้ยอะไรลงไป
ถ้ามึงไม่จ่ายมึงรู้ใช่ปะว่ามันจะเป็นไง
มึงจ้างได้ กูก็จ้างได้ว่ะ